วงในไหนเอ่ย เพจแฟนคลับอั้มพัชราภาตอกหน้าหงาย ปมอั้มไม่พอใจ นัทนิสาเรียกแม่ เหมือนจะมีดราม่าสะเทือนวงการบันเทิง เกาเหลากันหรือเปล่านะสำหรับปมซุปตาเมืองไทย อั้มพัชราภา กับยูทูบเบอร์ดัง นัทนิสามณี หลังเพจดังออกมาโยนลูกระเบิดกลางโซเชียลว่า วงในเผยอั้มไม่พอใจ นัทนิสาเรียกแม่กลางงาน ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สงสัยว่า อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่านะ ล่าสุดทางด้านเพจ Facebook ของแฟนคลับอั้มพัชราภา ก็ออกมาเคลื่อนไหวถึงปมดังกล่าว โดยออกมาฟาดแหลกกลางวงเมาส์เลยว่า วงในวงไหนเอ่ย ไม่จริงเลยค่ะ พี่อั้มไม่เคยบอกว่าใคร ว่าห้ามเรียกแม่ ถ้าสังเกตมาตลอดหลายปี ไม่ว่าจะเพื่อนนักข่าวทีมงานแฟนคลับ หรือใครก็แล้วแต่มักจะเรียกแม่อ้ำมา แต่ไหนแต่ไร บางครั้งยังแทนตัวเองว่าแม่อยู่เลย และเขาไม่ใช่คนคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องแบบนี้นะคะ แม่ในที่นี้หมายความในเชิงนับถือยกย่อง ไม่ได้หมายถึงแม่หรือมารดาจริงๆ แต่หมายถึงบุคคลที่เป็นที่สุดตัวท็อป สวย หรือเก่ง ถ้าไม่มีหลักฐานชัดเจน ก็ไม่ควรลงปั่นข่าวเอง ให้คนมาคอมเมนต์สนุกปากแบบนี้นะคะ ในคลิปก็ทักทายคุยกันปกติค่ะ ว้ายเรียกว่าเคลียร์ชัดจบม้วนเดียว แบบไม่ต้องให้สาวอ้ำออกมาเคลียร์เลย แบบนี้ก็ถูกใจเจ๊เทยนะรออะไรล่ะคะ ปรบมือ